มีเงินอยู่ 1,500 ลงทุนอะไรดี ที่มันได้เงินตอบแทนล้านหนึ่งผมว่าบางทีตั้งคำถามมันก็เวอร์เกินไปนะ แต่ถ้ามีเงินอยู่ 1,500 เนี่ย จะทำอะไรดีให้มันมีกำไรที่สุด จงเอาเงิน 1,500 ที่คุณมีนะ ลงทุน ให้กับความทรงจำที่ดีที่สุด และมันจะงอกเงยเป็นกำไรชีวิตของคุณ นะผมเคยเล่าไปแล้วว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขามีเพื่อนเป็นบาทหลวง และผู้ชายคนนี้เขาหมดเนื้อหมดตัว เขาก็ไปหาบาทหลวงจะไปขอข้าวกินบ้างกันเถอะ บาทหลวงก็เห็นเพื่อนเก่าดีใจมากพอเพื่อนเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เหลือเงินอยู่ประมาณ$100และ$100เนี่ย พยายามจะยื้อให้มันนานที่สุด นะพยายามจะอยู่ด้วยเงิน$100เนี่ยให้มันยาวนานที่สุด เพื่อนที่เป็นบาทหลวงก็ยิ้มแล้วบอกว่าโอเคที่นี่มีข้าวให้คุณกิน นะครับแต่ขอให้เพื่อนรักเนี่ย ทำอะไรอย่างหนึ่ง แลกกับการเลี้ยงดูของโบสถ์เราจะให้ดีเลี้ยงดูอย่างดีเลยบอกทำอะไร บอกว่า ให้เอาเงิน$100เนี่ย ที่หวงนักหวงหนาไม่อยากจะใช้เนี่ยเพราะมันเงินก้อนสุดท้ายเนี่ย หย่อนในตู้บริจาค เพื่อนก็ตกใจแต่ก็ยอมทำตามนะเพราะหนึ่งเชื่อและศรัทธาในเพื่อนที่เป็นบาทหลวงอันนี้ผมเคยอ่านมาสอง คิดได้ว่าการทำบุญมันก็คงเป็นเรื่องที่ดี ก็หย่อนลงไปในตู้บาทหลวงก็พาไปกินข้าวกินปลาอย่างดี หลังจากนั้นมาเขาก็ออกไป มันไปกลายเป็นความทรงจำอันเดียว ที่ดีที่สุดที่ชัดเจนที่สุด ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดคือได้บริจาคเงินในโบสถ์ แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยจิต มันคิดถึงเรื่องเงินก้อนสุดท้ายแล้วมีความกลัวเจือเข้าไป ไม่ว่าเราจะนึกอะไรเนี่ย ถ้าจินตนาการของเราเนี่ยมันมีความกลัวเนี่ยจินตนาการของเราเนี่ยมันจะอ่อนปวกเปียก นะครับ ความกลัวเขากลัวอะไรความกลัวเขากลัวอะไรอันนี้จำไว้เลยนะครับ สิ่งที่ความกลัวพ่ายแพ้ คือความรัก คือความรักมันอยู่ไม่ได้อกอีแป้นจะแตกมันเป็นขั้วตรงข้าม พลังงานความรักดูเหมือนอ่อนแอดูเหมือนไม่เข้าท่า แต่คนที่ฉลาดล้ำเลิศคนที่รวยที่สุดคนที่พลิกชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์เนี่ยใช้พลังงานความรักเท่านั้น นะครับ อาจจะเริ่มต้นด้วยพลังงานความกลัวแต่จุดหนึ่ง ความรักจะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ในช่วงชีวิตของเราก่อนที่มัน จะก้าวขึ้นไปสู่จุดที่มันสูงกว่าดังนั้น อุปกรณ์ที่มันจะขยายจินตนาการของเราเนี่ยให้มันกว้างไกลให้มันมีกำลังนะครับสิ่งนั้นเรียกว่า พลังงานความรักนะพลังงานความรักสำคัญมากๆเลยนะคราวนี้พอผู้ชายคนนั้นบริจาคเงินเข้าไป ทำให้มุมมองที่เขานึกถึงเงินเนี่ยมันเชื่อมโยงไปกับการบริจาคมันเชื่อมโยงไปถึงการทำบุญมันเชื่อมโยงไปถึงพระเจ้า มันเชื่อมโยงไปกับสิ่งดีงามทั้งหมด เข้าใจนะฮะ มันทำให้หลังจากที่เขากินข้าวอิ่มแล้วก็เดินออกมาจากโบสถ์เนี่ย พอเขานึกถึงเงินก้อนนั้นทีไรมันเปลี่ยนเส้นทางการเชื่อมโยง มันไปเชื่อมโยงกับสิ่งดีงามทั้งหมด ท่านถึงให้บริจาคเงิน นะครับ ถึงให้ช่วยเหลือสังคม ผมแนะนำไปหลายคนด้วยความสมัครใจว่า จะทำหรือไม่ทำก็ได้ มันไม่ใช่เป็นภาคบังคับ แต่ผมแค่แชร์ว่ารายได้ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยผมกับโค้ชตุ๊กตาแบ่งกันเอาไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คงที่ ก่อนที่จะหักค่าใช้จ่ายอะไร เงินก้อนนั้น จะนำไปบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือ คนที่ตกทุกข์ได้ยาก เราช่วยเราให้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานึกถึง การสร้างเนื้อสร้างตัว เรานึกถึงคนมาเรียนคอร์ส เรานึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จ มีรายได้เข้ามา มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงการกระทำที่เรานำไปช่วยเหลือผู้คน เป็นส่วนหนึ่งของเงินที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด อย่างบริจาคให้สภากาชาดไทยอย่างเนี้ย โอ้ยมีคนบริจาคเข้าไปร้อยล้านพันล้าน ในร้อยล้านพันล้านน่ะคือเงินเราอยู่ด้วย และเงินเรามันจะกลายเป็นพันล้าน เงินเรามันจะกลายเป็นหมื่นล้าน มันมีเงินเราอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเป็นวิธีคิดที่เจ๋งมากๆ ดังนั้น ท่านที่ถามว่า สิ่งที่เราคิด ตลอดคือสิ่งที่เราต้องการถูกต้อง แต่เราต้องมาแยกแยะอีกว่าสิ่งที่เราต้องการนั้น มันมีความกลัวเจือด้วยหรือไม่ มันมีความหวั่นวิตก มันมีความกลัวเจือด้วยหรือไม่ แล้วถ้าเราไม่เคยฝึกจิต เราไม่เคยนั่งนิ่งๆ หรือที่เรียกว่าเข้าเงียบ เราไม่เคยเห็นกระบวนการแยกความคิด กับความรู้สึกออกจากกัน ตัวนี้ คือตัวความคิด ตัวนี้คือตัวความรู้สึก 01 โอ้โห ดูสิพระเจ้าทำการ 01 คือรหัสดิจิตอล 01 01 01 คือทั้งหมดของโลกใบนี้ คือค่าตั้งต้นในระบบดิจิตอลคือ 01 01 01 งั้นความคิดกับความรู้สึกมันก็คือค่าตั้งต้นในโลกจินตนาการทั้งหมดของเรา นะครับ ความคิด กับจินตนาการ ถ้าสองอย่างนี้ รวมกัน เป็นไปในทางเดียวกัน แล้วคุณมีพลังงานความรักใส่ลงไป ท่านจึงให้ทำงานที่รัก ไม่มีใครประสบความสำเร็จจากการทำงานที่เกลียด ไม่มีใครประสบความสำเร็จจากการร่วมงานกับคนที่เราเกลียด เขาเกลียดเรา เราเกลียดเขา ไม่เคยมีใครสำเร็จในเรื่องนั้นนะครับ